สวัสดีครับ หวัดดีฮะ อุ๊ยหัวโขก หวัดดีครับ โอ้ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย หนึ่งสองเฮ้ย ฮึบโอเค ดีฮะ แป๊บนึงนะ ชึบ โอเค สวัสดีครับ โอ้เย ชาร์จแบตก่อน น้องชื่ออะไร เมื่อเช้าหนูเจอทุนจิโร่ส่ง ส่งน้ำพระ ฮะ ทันจิโร่หรือเปล่า เตือนสติให้เปย์ผู้ชายน้อยๆหน่อยได้ไหมคะ ได้ครับ ก็ เปย์ผู้ชายน้อยๆ ทำอะไรอยู่คะเนี่ย ดันเตียงครับ เมื่อกี้เตียงมันเลื่อน ก็เลยต้องไปดันเตียง อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ทำไมยังไม่นอน ขอกำลังใจให้เด็กหกสี่หน่อยค่ะ เด็กหก เด็กหก โอ๊ย เด็กหกสี่นี่คืออะไรวะ มีมาโคราชไหมเดือนหน้า ไม่รู้ ไหลบาดจอ หลอบาดใจ ฟันหลออะไร อาร์ โอ วี กันไหมคะ สอบพรุ่งนี้ อ่านเม้นเก่ง เริ่มถิว นอนไม่หลับเหมือนกันเซ็งสัตว์จริง คือผมมานอนหลับนะ แต่ถ้าเราหลับปุ๊บเท่ากับว่าเราสูญเสียเวลาพักผ่อนไป เราไปถ่ายไม่ครบเจ็ดซุ้มคนเยอะมาก มามีมาเชียงใหม่ไหมคะ น่าจะมีนะครับเดือนหน้า พรุ่งนี้สอบปลายภาคแล้วขอกำลังจุย สวัสดีครับพี่ชมพู่ ผีบางเม้นหนูเหรอ เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวเราจะทำคลิป Unbox อัลบั้ม Three Man Down ให้นะครับ เร็วๆนี้แหละนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิป Unbox โอ้ย fuck แป๊บนึงนะ Unbox อัลบั้มให้นะครับ ไล่ไปอ่านหนังสือหน่อยไป ซื้อบั้มไม่ทัน ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราจะไม่ทำเพิ่มแล้ว ไม่ต้องเสียใจไป กำลังจะหลับแต่มันมาปวดตรงน่องเลยตื่น มีวิธีให้มันหายปวดไหม ตะคริวหรือเปล่าครับ ตะคริวหรือเปล่า ชอบทุกเพลงเลยค่ะ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะทำ Unbox อัลบั้มให้ เพราะว่าตอนนี้ อัลบั้มตัวแรกที่ทำออกมานั้น มันอยู่ในมือผมครับทุกท่าน ด้า แต่เราจะรอทำคลิปดีกว่านะครับ เราจะไม่ ไม่สปอยแบบในไลฟ์ เดี๋ยวว่างๆว่างๆปุ๊บผมมาถ่ายเลย คิดเห็นอย่างไรกับเศรษฐกิจโลกช่วงนี้บ้างครับคุณกิติ เศรษฐกิจโลกเหรอจะสู้เศรษฐกิจไทย <laughs> เศรษฐกิจโลก หรือจะสู้เศรษฐกิจไทย อายุเท่าไหร่คะความสามารถเยอะมาก ห้าขวบครับ เมื่อไหร่จะได้เห็น โอ้ เจอแต่ในหนังสือสังคม อืม อยากย้อมผมสีอะไรอีกบ้างครับ ผมอยากทำสีขาว แบบขาวจั๊วะทั้งหัวอีกรอบหนึ่ง พี่กิตเรียกน้องปอยจะตั้งใจเรียน โอเคครับน้องปอย จีดากอนมีแฟนหรือยัง ขอไลน์หาแฟนแป๊บหนึ่ง อืมนะครับ นะครับขอไลน์หาแฟนเมื่อกี้ นะ ช่วงนี้ สิวขึ้นเยอะมากเลยครับ มีตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็สิวที่หัว เต็มไปหมดนะครับ ไม่รู้ว่าแพ้อะไร ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับ พี่เก็บตังค์ไปศัลยกรรมอยู่ให้นั่งเหมือนเจนนี่แบ็คพิง โอเค พี่เอ๊ะน่าจะ ดีใจนะพี่นะ <laughs> พี่เอ๊ะชอบเจนนี่เหรอ อันนี้ยังได้ยินเสียงผมอยู่ปะ ได้ยินนะ สวัสดียาวรุ่น แพ้เหงื่ออากาศร้อน <laughs> พี่โรดก็อยู่ในนี้นะพี่นะ <laughs> The Guest สนุกจริงเปล่า สนุกมากครับ ฝันดีนะครับ ฝันดีครับ เรียกชื่อพิงค์แล้วหนูจะไปนอนเลย โอเคครับน้องพิงค์ ขอเพลงคุยคนเดียวเก่งเวอร์ชั่นสด ผู้ พี่โรด พี่โรด พี่โรดมาแล้วพี่ผู้ พี่โรดมาแล้ว เรา พี่โรด พี่โรด พี่โรดอยู่นะ เราลองมาดูนะครับว่า ตอนนี้เราจะมีอะไรทำบ้าง นอกจากการคุยไปเรื่อย เราจะเปิดให้ทุกคนถามคำถามมา มันมี อ๋อ นี่มันมี question ด้วยอ่ะ ใช่ปะ ถ้าผมคลิก อ๋อ เนี่ย มันจะขึ้นมาทุกคนเห็นไหม ไอพี่กิตอ่านของหนูหน่อยเนี่ย อ่ะ ผม ผมกดกด เอาเราจะถามคำถามนะครับ นี่ พี่กิตย้อมผมสีอะไรเหรอคะ คือจริงๆย้อมสีแดงครับ แต่ว่าตอนนี้มัน มันกลายเป็นสีแบบน้ำตาลละ เพราะว่ามันหลุดนะครับ โอเค เล่นเกม เอาคุณแชมป์ คุณแชมป์มาว่ะ คุณแชมป์ อ่า นี่ เรียกคุณแชมป์เลย คุณแชมป์ต้องขึ้นมา
คุณ
โอ้โห
ผมมืดจัดเลย
สว่างจ้า
ผมมืดจัดเลยพี่อ้นครับเปิดไฟหน่อยได้ไหมพี่
สว่างจ้า
เดี๋ยวนะพี่ พี่อ้นฮะเปิดไฟหน่อยพี่เฮ้ย จะคว่ำแล้ว
หุย
สวัสดีครับ
สภาพงี้คือเพิ่งเล่นคอนเสิร์ตเสร็จแน่นอนครับ
ชัวร์ฮะ ถั่วต้ม
อืม ถั่วต้มเลยเอาแล้ว
เล่นเกมพี่ เล่นเกมเล่นเกมกันเถอะ
เฮ้ย เล่นเกมอะไร เล่นเกมเล่นเกมอะไร
เล่นเกมไหม
เกมที่นัดกันไว้อะเหรอ
ผมอยาก ใช่เกมที่นัดกันไว้อะพี่
อ๋อที่ที่แชมป์จะพาพี่ไปอะเหรอ
ใช่นั่นแหละที่เราจะไปด้วยกันนะ <laughs> ทำไมต้องกระซิบกระซาบ
เฮ้ย แชมป์ เฮ้ยแล้วเมื่อไหร่สิ่งนั้นมันจะถูก ถูก ปลดปลดปล่อยออกมา
ปลดปล่อยนะ เร็วๆนี้พี่
เร็วๆนี้เหรอ
แจมก็อยากเหมือนกันอืมแจมก็อยากทำสิ่งนั้นเหมือนกัน
คือพี่ต้องการ พี่ต้องการมากเลยอะ
อืมแจมก็ต้องการเหมือนกันพี่
<laughs> ต้องการขอบคุณมากเลยที่แชมป์เอาเพลงพี่ไปเล่น ขอบคุณมากๆเพราะพี่จะได้เล่นเพลงแชมป์บ้าง
จริงเปล่าพี่ ไม่เอามันเรียกเก็บลิขสิทธิ์ทีหลังนะไม่เอานะ
จริง เอ้ย
เอ้ย
ไม่ไม่เรียก คุณอะคุณอะอย่ามาเรียกเรานะ
เอ้ยไม่เรียกผมไม่เรียกอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
อืม
โอเค เนี่ย คนในไลฟ์เขาไม่รู้หรอกว่าเรากำลังคุยเรื่องอะไรกัน
จริงพี่เขาไม่รู้กันหรอก จริงแต่สิ่งนั้นแหละ
เขาไม่รู้ว่าเรา เราไปทำอะไรร่วมกันแล้วมันจะถึงเวลาหรือยังเขาไม่รู้หรอก
ใช่พี่เขาไม่น่าจะรู้กันหรอก
ใช่ใช่ สรุปชื่อก็ยังไม่รู้ว่าจะตั้งว่าชื่ออะไร
เออใช่ถูกต้อง
<laughs> ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่
อย่าว่างว่างๆเล่นเกมกับน้องนะพี่นะ
อะไรนะอะไรนะ
ว่างๆแบกน้องด้วยนะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยว จะเอาอัลบั้มไปฝากนะครับ
ได้ครับพี่เซ็นไหมด้วยนะ
ได้เซ็นด้วยใจ พี่กรีดเลือดเซ็นให้แชมป์เลย
เราขอแบบ ขอแบบ เขียนแบบรักแคมจุ๊บๆอย่างนี้นะ
ได้
เลย
ใช่เนี่ย คนเขางงกันหมดแล้ว
<laughs> โอเคครับผมไม่กลัวนะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับ นั่นแหละ เป็นความลับระหว่างทีแมนดาวกับมายาลาบนะครับ ก็คือ จริงๆเราแอบไป เราแอบไป เอ่อ ไปทำ ซี เอส อาร์ มาด้วยกัน <laughs> ไปปลูกป่าชายเลนนะครับ ประมาณนั้น ใช่ ทุกคนไม่มีใครรู้หรอก ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ คืออย่างอย่างอย่างคุณอย่างแชมป์เนี่ย ก็คือตอนแรกอะผมเจอเขานะ ผมยกมือไหว้ก่อนเลยนะมองบองตรง คือเวลาผมเจอแรปเปอร์อะ ไม่ว่าเขาจะคือใครอะ ผมต้องยกมือไหว้ก่อนเลย ผมกลัวโดนกระทืบ ไม่ใช่อะไร คือผมกลัวโดนกระทืบ ผมไหว้ก่อนเลย นี่เป็น นี่เป็นแบบว่า นิสัยของ เด็กที่อยู่โรงเรียนชายล้วนมานะครับ ถ้าไม่อยากโดนกระทืบมึงนอบน้อมเข้าไว้ นะ กูเจอแชมป์ปุ๊บกูยกมือไหว้ก่อนเลย ไม่รู้ละอายุเท่าไหร่ไม่รู้แต่กูไหว้ก่อน กูกลัวโดนต่อย ล่าสุดล่าสุด ล่าสุดเจอ ยังโอมนะครับวันก่อนเจอเจอคุณโอม เมื่อวานซืนมั้ง นะครับเดินเข้ามาปุ๊บผมเล่นเกมอยู่ผมลุกกูยกมือไหว้ก่อนเลย <laughs> ตอนนั้นเล่นเกมอยู่มากูไหว้ก่อนเลยกูไหว้ไหว้อะไรไม่รู้ว่ากูไหว้ก่อน ดูทรงกระทืบกูได้ง่ายๆเลย ไปเล่นกับชูแจมาชูแจน่ารักมากเลยอ่ะคือชูแจน่ารักแบบ ทำไมน่ารักขนาดนี้เรียบร้อยมากเลยนะ เป็นเด็กที่เรียบร้อย พูดน้อยไม่รู้ อยู่บ้านอาจจะพูดเยอะแหละแต่ว่า อยู่ข้างนอกแล้วน่ารักอะผมว่าเป็นเด็กที่น่ารักมากนะครับ แล้วก็แบบว่า คือเขาน่ารักอ่ะ น่าเอ็นดูนะครับ ใช่ เชื่อฟัง ไม่ดื้อ น่ารักมาก พูดรู้เรื่องอ่ะ น่ารัก มันจะมี รูปที่ ถ่ายกับชูแจนะครับ ก็คือ ตอนนั้นพี่เตยบอกว่า ให้ชูใจขึ้นไปนั่งบนโต๊ะ เพราะว่า ผมจะได้ยืนไงชูใจจะได้อยู่ในแบบเราจะได้อยู่ในระนาบเดียวกันใช่ไหมแล้วคือโต๊ะมันเป็นโต๊ะพูเว้ย ซึ่งโต๊ะพูอ่ะ มันสูงไง เออ โต๊ะพูมันสูง นะครับแล้วก็ พี่เตยบอกว่าอากิจอุ้มน้องขึ้นไปชูใจบอกไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวตกอะไรเงี้ยแบบมันสูงผมแบบเฮ้ย สุดยอดว่ะคือแบบว่า คือถ้าเป็นถ้าเป็นเด็กเด็กก็จะแบบว่าต้องแบบระวังรถระวังตกนะลูกอะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบเขาก็แบบว่า ไม่เอาเดี๋ยวตกอะไรเงี้ย อืมน่ารัก ประทับใจ ประทับใจน้องชูใจ ไลฟ์กับพี่เคหน่อยชวนพี่เคโอ้ยไอเคมันจะมาแล้ว ไอเคมันจะมาเหรอปะโถ โอ้ย และอีกสักแป๊บหนึ่งพอ ชูแจมา คุณเจเลอร์ก็มานะครับคนอะไรหล่อลากดินหล่อตั้งแต่ หล่อตั้งแต่แบบเงาสะท้อนน่ะ หล่อหมดเงาสะท้อนกับพื้นก็หล่อ หล่อหมดกลิ่นยังหล่อเลย คุณเจเลอร์หล่อลากดิน คือผมเป็นคนที่ บางทีก็มองผู้ชายคนไหนหล่อแล้วก็จะแบบรู้สึกว่าเขาหล่อเหลือเกินอ่ะ ก็มีอยู่บ้างนะ อย่างแบบเจเลอร์ แล้วก็ พี่โทนี่อย่างเงี้ย พี่โทนี่รากแก่นอะโอ้ หล่อเหลือเกิน หล่อเท่ หล่อเท่ น้องเคนี่ก็ ถ้าไม่ติดว่า สันดานหมาก็คือจะชมว่าหล่อแหละ แต่ว่าเราละไว้เพราะว่าน้องกวนตีนนะฮะ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งอะ ผมลืมชื่ออีกแล้ว ผมจำชื่อเขาไม่ได้อะ ที่อยู่วง Trinity อะ ตัวเล็กๆอะ ชื่ออะไร ชื่ออะไรวะ จำชื่อไม่ได้ น้องพร้อมก็หล่อนะครับอ่าเจมี่เจมส์ใช่ ใช่ เจมี่เจมส์อะหล่อ ผมว่าหล่อนะ หล่อแบบ หล่อเย็ดเข้อะ เย็ดเข้หล่อจังว่าสัตว์อะไรอย่างเงี้ย อืม ใช่ใช่ ไลฟ์มัน delay อยู่นะเนี่ย พี่กีดบอกฝันดีหนูหน่อย ฝันดีครับ ฝันดีผู้ <coughs> พี่กิตสูงเท่าไหร่ ร้อย เอ่อ ร้อยเก้าสิบครับ อีกร้อยเก้าห้านะครับ อีกนิดนึงก็สองเมตร รีวิวพี่พร้อม พี่พร้อมเหรอ พี่พร้อมก็เป็นคน พูดเสียงเบาๆ ดูผ่านๆ คิดว่าเป็นคนพูดน้อย แต่จริงๆพูดได้ทั้งวันนะครับ น้องพร้อมก็คือพูดได้ทั้งวัน นะ พูดได้ทั้งวันจริงๆอ่ะ ถ้าไม่บอก ต่อให้ไม่มีใครชวนมัน มันก็จะพูดได้นะครับ ขอ เมนูอาหารเช้าพรุ่งนี้หน่อย อืม ขนมปังกับไข่น้ำไป เฮลตี้ไป รีวิวพี่ไบร์ทไบร์ทไหนอะ ไบร์ทเตเหรอ ไบร์ทไหนวะ คือผมไม่ได้จะตาจะปิดนะ ผมตาตี่ อืม คือ สัตว์กูตาตี่ เข้าใจไหม อืม อ่ะ อย่างเงี้ย อ่ะ ตาไม่ปิดละ คือพอผมก้มหน้าอย่างเงี้ยมันก็เหมือนตาจะปิดอะ แม่งเอ้ยเหมือนโดนบูลลี่ พี่มีเกมแนะนำไหม ช่วงนี้เล่น เอาเกมแบบไหนอะ พี่กิตชอบแบรนด์เสื้อยืดแบรนด์อะไรที่สุดครับ เสื้อยืดเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะใส่ไปเรื่อยเลยครับ หนวดขึ้น หนวดไม่ได้ขึ้นเจ้ มันเป็น มันเป็นแผลเป็นอะ ตอนนั้นน้องโกนเว้ย โกน โกนหนวดใช่ไหม แล้วมันบาด มันบาดอะ แล้วก็ไปกะแกะแผลที่บาด แล้วมันก็เป็นวง เนี่ยมันเป็นแผลเป็น ฝั่งเนี้ยก็เป็นสิวมาก่อน อืม ไม่ได้หนวดขึ้น เป็นแผล ฝันดีครับน้องนัตตี้ just one more time baby lover จ้างยี่สิบเรียกชื่อพี่เจนคนสวยหน่อยพร้อมโอน พี่เจนคนสวยครับ <laughs> พร้อมเพย์ฮะ <laughs> เออ บี แพนเทน First Aid ไปซื้อคืออะไรวะ ชงแล้วนะ อ๋อ Dark Comedy Party ครับผม feel เหงานะหาเพื่อนคุย ไปเรื่อยอ่ะพี่ ผมผมไปเรื่อยอ่ะพี่โรด ทำผมทรงออไหมออไหมทำผมไงวะ อยู่กรุงเทพถึงวันไหน อยู่อีกประมาณไม่กี่วันจำไม่ได้แล้วว่ะเพื่อน เมื่อไหร่เราจะได้เจอกัน ผมว่าไลฟ์มัน delay อ่ะ อ่านของทุกคนยกเว้นหนูอ๋อเนี่ย พี่อ่านแล้ว เฮ้ยไลฟ์มัน delay มากเลย ได้ เดี๋ยวนัดกินข้าว เฮ้ยไลฟ์มัน delay อ่ะ เราสามารถระเบิดไลฟ์และไลฟ์ใหม่ได้ไหมอะ เม้น delay มากใช่ เพื่อนเราอยู่ในนี้ไหมคะ ตอบแชทเราด้วยถ้าเห็น เน็ตพี่กากเปล่านะ เฮ้ย รอตารางเมษา พี่เชมา เชไหนวะ เชยังไม่ตายเหรอ ไหนอะ กดบั้มทันเหรอ ยินดีด้วยนะครับ คือผมอยากทำคลิป unbox อัลบั้มให้ทุกคนดูจังอะผมอยากโชว์อะเพราะว่า ผมรู้สึกว่าอัลบั้มมันน่ารักอะ อัลบั้มมันน่ารักมากเลยนะคุณ ผมอยากจะบอก ผมว่า ผมปิดไลฟ์เปิดใหม่ดีกว่า เพราะว่า มัน delay เกินไป ผมว่านะ